สะเกษนะครับทางศรีสะเกษเองกะเดินหน้าครับเตรียมพร้อมสู่ตลาดแรงงาน เปิดอบรมเยาวชนในสถานพินิจผู้ถืกคุมประพฤติและกับผู้ต้องขัง หวังสร้างโอกาสใหม่ในชีวิตครับ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ภายใต้กิจกรรมแนะแนวอาชีพ และการส่งเสริมอาชีพให้แก่เด็ก และแก่เยาวชนในสถานพินิจผู้ถืกคุมประพฤตินะครับและแก่ผู้ต้องขังประจำปีงบประมาณ 2568 นางสาวสรัญญาแก้วบุญเรื่องนะครับนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นได้บอกว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษครับได้ร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษจัดอบรมในโครงการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ภายใต้กิจกรรมแนะแนวอาชีพและการส่งเสริมอาชีพให้แก่เด็กและแก่เยาวชนในสถานพินิจผู้ถืกคุมประพฤติและผู้ต้องขังประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมด้านอาชีพ แก่กลุ่มเป้าหมายที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงบริการของกรมการจัดหางาน ส่งเสริมให้มีทักษะฝีมือ มีแนวทางประกอบอาชีพพ้นโทษ รวมถึงการสร้างรายได้และก็ได้ ระหว่างอยู่ในการกระบวนการยุติธรรมครับ โดยมีกิจกรรมการบรรยายและการฝึกปฏิบัติในหัวข้อการบำรุงรักษาเครื่องยนต์การเกษตรเบื้องต้น โดยวิทยากรจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษการจัดนิทรรศการ To Be Number One โดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษการแนะแนวและการให้คำปรึกษาด้านอาชีพ จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษการแสดงและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝึกอาชีพบ่ว่าสิเป็นร่มผ้าขาวม้านะครับจากอำเภอห้วยทับทันพรมเช็ดเท้าจากอำเภอเมืองจันทน์และกล้วยฉาบจากอำเภอราศีสไลยครับ